ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญพี่ชายสุดที่รัก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ
ทำไมให้ผมมาอยู่เคียงข้างคุณสองคนอยู่แล้วนี่ซุปเปอร์สตาร์อยู่ตรงกลางนะพิธีกรอยู่ด้านขวา
อ๋อครับ
น่ารักไหม ไม่ได้พูดถึงตีพูดถึงน้องแพร
นี่ ถึงแม้
ครับไม่ทราบว่ากิน ซี พี ไปกี่ห่อครับวันนี้
ถึงแม้ผมจะไม่น่ารักนะ
เฮ้ยไอทีเอาเอาเอาให้มันตามคิวเดี๋ยวคนดูทั้งประเทศเลยเอาสามสี่
ถึงแม้ผมจะไม่น่ารักนะแต่ผมก็ชอบนอนนะ
นะ กลับไปคิดมุกมาใหม่สักสองวันก็ยังทันนะคะ
อ๋อขอโทษ
เออนะ
มันมันต้องหล่อจริงๆถึงเล่นมุกอย่างนี้ได้ว่ะ สวัสดีครับ เป็นอะไรเป็นอะไรครับโอเคนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไว้คิดใหม่เดี๋ยวไว้คิดใหม่
คิดใหม่นะ
ยังไม่พร้อมไงยังไม่พร้อมเพิ่งตื่นกัน
นอกจากแฟนคลับของคุณตรงนี้ลองบอกทุกคนที่เหลือที่นี่ซิว่าตอนนี้ติดตามผลงานอะไรคุณได้บ้าง
ติดตามผลงาน
มีอะไรบ้างไหม
มีครับมีครับก็ ตอนนี้ก็มีอัลบั้ม Monkey Rock นะครับ
อืม
ซึ่งออกกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนมิวสิกนะครับแล้วก็เพื่อนผมเองในวงแล้วก็มีตอนนี้มีภาพยนตร์นะฮะ
ครับ
กำลังตอนนี้กำลังดังเลยเรื่องเทวดาตกมันนะครับ
ให้เขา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 
ไม่ไม่เพราะว่าที่จะต้องโปรโมทเนี่ยเพราะว่าเห็นใครใครที่ติดทรูนะครับอ่าเดือนต่อไปเนี่ยมีมีมาฉายแล้วนะครับอ่า อ่า รอดูได้รอดูได้
ท่านผู้บริหารบอกขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็มีละครนะครับละครช่องสามเรื่องมหาชนชาวแฟลตนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่มารวมตัวนี้ก็ไม่ได้ดูสิ
ก็ ก็คงงั้นนะครับคงงั้น
จะพูดทำไมอ้าวพระแพรครับแล้วคุณล่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เยอะมากเลยค่ะก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำสปาแล้วก็ไปตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับใครช่วยเคลื่อนรองเท้ามาบนเวทีหน่อยนะครับ
คือตอนนี้ก็มีเตรียมเพลงผลงานเพลงอยู่ค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนงานละครอย่างอื่นนี่ก็คือยังไม่มี
อื ม อืม
นะคะ
อยากมีไหมบอกคนที่ดูอยู่ทางเน็ตสิ
อ่าค่ะยินดีทำทุกอย่างนะคะ ดีกว่าว่างๆแบบนี้นะคะ
ว่าตี
ครับ
วันนี้นะครับคุณมาร่วมกันสร้างเสียงให้ฮากรีดการ์ดนะครับทุกคนที่นี่ร่วมกันเปิดตัวใหม่กับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ซี พี ว่างไหมอาหารว่างใหม่เขาคุณชอบกินอะไรคุณมีโอกาสได้ชิมแล้วหรือยัง
เอ่อปกติที่บ้านช่วงนี้ผมก็มีอาหารซีพีค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็จริงๆชอบกินไอ้นี่สปาเกตตี้เอ่อคาโบนาร่าอันนี้ส่วนตัวส่วนตัวครับ
อืม อืม นี
ใช่ใช่ชอบกินมากอร่อยอร่อย
่ แล้วของว่างแล้วพวกแล้วพวกพวกเมื่อกี้เมื่อกี้นั่นบอกว่าอะไรกิมจอใช่ไหมกิมจอของนั้นน่ะ หมูจ้ออะไรเคยได้กินหรือยังใหม่ล่าสุดของเขาอ่ะ
เคยแล้วครับเคยแล้วครับก็อย่างตอนที่อยู่ตอนอยู่ในบ้านมาสเตอร์ก็มีได้กิน
อืมพระแพงล่ะ
ชอบกินโบโลน่ามากค่ะ
ชอบมากเลยเหรอคะมากเลยนะครับอยากจะแนะนำเมนูอื่นให้กับทุกคนที่นี่ได้ดูผ่านเน็ตอยู่ไหม
มาก เอ่อแนะนำเมนูอื่นเหรอคะ
อืม
ก็เกี๊ยวกุ้ง
ส้มตำปลาร้า
เกี๊ยวกุ้งนะคะเข้าเรื่องนิดนึงค่ะอยู่กับ ซี พี นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
เออ
ก็มีเกี๊ยวกุ้งอร่อยมากนะคะ
โอ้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  คนไม่ใช่กล้วยอย่างงอนเลยนะนะ
อ่า
อ่ะเอางี้แล้วกันให้ให้พระแพรกับตีนี่พักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้ด้วยไปไปขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณกับตีครับ ไป ไป อยากได้ไหม